สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูปลานึ่งบ๊วยนะคะ ก็ใช้เป็นปลาเต่าเต้ยนะคะ ในวันนี้ค่ะ ปลาเต่าเต้ยนะคะ ลักษณะปลาจะเป็นปลาตัวแบนๆนะคะ และก็เนื้อจะนิ่ม ละเอียด และก็มีความมันในเนื้อปลา เวลาที่นำมานึ่งเนี่ย เนื้อปลาจะนุ่มแบบละลายในปากเลยนะคะ อร่อยมากๆค่ะ วันนี้ก็มีเพื่อนเอามาฝากนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตรงส่วนคลิปด้านข้างทั้งสองนะคะ ทั้งบนทั้งล่างดาด้าไม่ได้เอาออกนะคะ เพราะว่าเขาก็มีความมันและก็อร่อยมากๆนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา บั้งปลากันนะคะ ก็คือต้องบั้งลึกๆหน่อยนะคะ เพื่อเวลานึ่งเนี่ย ตัวน้ำบ๊วยเนี่ยค่ะ เครื่องปรุงของเราเนี่ยจะสามารถซึมเข้าไปในเนื้อปลาได้นะคะ บั้งแบบลึกๆถึงกระดูกเลยนะคะ ปลานี้เนี่ยถ้าเกิดว่าท่านไหนที่เคยทานปลาจาระเม็ดขาวจาระเม็ดดำหรือปลาสำลีเนี่ยได้ทานปลานี้ก็จะลืมปลาจาระเม็ดไปเลยนะคะ ปลาแต่ละอย่างเขาจะมีความอร่อยที่แตกต่างกันนะคะ นี่นะคะ เนื้อสวยมากๆเลยนะคะ ดาด้าให้ดูนะคะ บางลึกๆเวลาใส่เครื่องปรุงเนี่ยเขาจะได้ เข้ากับเนื้อปลาของเรานะคะ แล้วก็ มีความกลมกล่อมนะคะ เวลาที่ เรานำไปนึ่งเนี่ยค่ะ บ๊วยก็ใช้เป็นบ๊วยเค็มนะคะ บ๊วยดองเค็มนั่นแหละค่ะ เขาก็จะมีความเปรี้ยวนิดๆอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ซึ่งบ๊วยเนี่ยดาด้าก็เคยทำเมนูลงเอาไว้ด้วยนะคะ ทำได้หลายเมนูมากๆเลยนะคะ ก็ดาด้าใช้แค่2ลูกนะคะสำหรับบ๊วยนะคะ ก็จะมาคลุกเคล้าผสมกับหมูบะช่อหรือว่าหมูสับที่เรารวนไว้กับกระเทียมเจียวนะคะ ท่านจะไม่ใส่ก็ได้นะคะสำหรับหมูสับนะคะ ใส่แต่บ๊วยอย่างเดียวก็ได้นะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ดาด้าก็ใช้ซีอิ๊วขาวตราไก่นะคะ เป็นซีอิ๊วขาวสูตรโบราณนะคะของที่นี่ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะเล็กน้อย ต่อไปเราก็จะมาหั่นเห็ดหอมนะคะ ก็เห็ดหอมก็จะค่อนข้างเหนียวและแข็ง เราก็ต้องนำไปแช่น้ำก่อนนะคะ แล้วก็ขยำขยำนะคะ ใส่มากใส่น้อยก็ตามชอบได้เลยนะคะ เป็น จริงๆต้องใช้เป็นพริกชี้ฟ้านะคะ เขียวแดง แต่ว่าดาด้าไม่มี มีแต่ พริกนี้นะคะ เรามีพริกนี้อยู่เราก็ใช้พริกนี้ได้นะคะ เพราะว่า เราทำทานเองค่ะ ขึ้นช่ายนะคะ ก็หั่นยาวๆหน่อยนึง ไม่ต้องให้เล็กเกินนะคะ ขิงซอยนะคะ จะใช้เป็นขิงซอยหรือว่าจะใช้เป็นขิงทุบหรือว่าจะขิงหั่นเป็นแว่นก็ได้หมดเลย ดาด้าก็จะเอาเครื่องปรุงนะคะมา ใส่ตรงบริเวณตัวปลาก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่ตรง รอยบั้งที่เราบั้งเอาไว้นะคะ แล้วก็กลับปลาค่ะ เราก็จะใส่เหมือนกันนะคะ ก็ใส่ในท้องเขาด้วยนะคะ เพื่อ ให้ในท้องปลาเนี่ยเขามีรสชาตินะคะ ปลานี้ ผัดฉ่าก็ได้ต้มยำก็ได้นะคะ แต่ที่นิยมมากๆเลยก็คือ นึ่งนี่แหละค่ะ เป็นนึ่งบ๊วยหรือว่านึ่งขิงก็ได้นะคะ ใส่ไปให้หมดเลย ดาด้าก็จะ โรยเห็ดหอมแล้วก็โรยขิงข้างบนนะคะ แล้วก็ พวก เครื่องประดับต่างๆของเราเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะไปนึ่งกันเลยนะคะ ดาด้าก็ใช้เวลาในการนึ่งครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะปลาก็ตัวไม่เล็กนะคะ หอมมากๆเลยค่ะทุกท่าน ตัวนี้เนี่ยถ้าไปทานที่ร้านอาหารนะคะ ราคา 1,500 อัพเลยนะคะ ก็เราทำอาหารทานเองดีอย่างหนึ่งเราชอบรสชาติแบบไหนเราก็สามารถปรุงในรสชาติที่เราชอบได้เลยนะคะ มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ เดี๋ยวดาด้าจะให้ดูเนื้อนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ